ซิสเตอร์ไอริสกำลังสวดภาวนาอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่ากูไม่สนใจเรื่องนั้นแต่อย่างใดฮ่าซิสเตอร์เซ็กซี่มากๆเลยโอ้ยนมซิสเตอร์ก็ได้คิดถึงเรื่องราวในอดีตไอชินระแม่งก็ได้วิ่งผ่านมาพอดีชิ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 นมตัดมาที่การประชุมไอหัวหน้าโอบิเนี่ยมึงฝึกร่างกายหรือจะไปแสดงมายากลวะไอพี่แว่นก็ได้พูดเนื้อหาของการประชุมของมันไปไออาเธอร์ก็หันไปจะไล่ฟันนกและไม่ค่อยมีใครสนใจฟังกันสักเท่าไหร่เดี๋ยวยิงทิ้งแม่งเลยฟังหรือไม่ฟังวะข้าซีเรียสเว้ยซีเรียส มึงไม่กล้าหรอก
ラートム。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนาดกูหลับตากูยังมองเห็นเลือดตัวเองเลยอ้าวไม่เป็นไรนี่หว่ามากิก็เลยบอกว่าพี่แว่นมันเป็นรุ่นที่สองถึงไม่อาจจุดไฟให้ติดได้แต่จะสามารถควบคุมไฟได้อย่างเชี่ยวชาญกาญจนบุรีเลยแหละ ข้าน่ะจะเป็นคนฆ่ามังกรเองหนักเลยกูจะซ้อมไอ้สองตัวนี้ให้หนักเลยหลังจากนั้นก็ได้มาซ้อมต่อสู้กันชินรามันก็ได้ถามว่าไอ้เจนมนั่นเป็นใครเจนมมันก็คือหัวหน้าหน่วยที่ห้าเป็นนักดับเพลิงรุ่นที่สามมันก็ได้วิจัยพวกคนไฟลุกจนมีข้อมูลมากมายพวกเราก็วางแผนที่จะไปบุกหน่วยที่ห้าอยู่เหมือนกันตัดมาที่หน่วยที่ห้าอาเจนมแม่งก็ได้ชำแหละไอ้ไฟงัดซ้ายงัดขวาหน้าตาหื่นกามอำมหิตโรคจิตชิบหายเลยแม่งเป็นบ้าไปแล้วล่ะกูว่า ซิสเตอร์ก็ได้แอบมาสวดอ้อนวอนคนเดียวอย่างน่าสงสัยตัดมาที่ห้องของไอ้สองตัวนี่มันก็กำลังคุยกันและสงสัยว่าซิสเตอร์มันเป็นอะไรของมันวะมากิก็ได้เปิดประตูเข้ามาพอดีถามว่าซิสเตอร์มันหายไปไหนเห็นกันบ้างหรือเปล่าจ๊ะตัดมาที่ฐานทัพของหน่วยที่ห้าซิสเตอร์ก็ได้มาขอเข้าพบกับหัวหน้าหน่วยที่ห้าอย่างน่าสงสัยมันก็ได้มาคุยสั่งสอนพี่ของมันว่าทำแบบนี้ถูกแล้วล่ะอีเจนมเนี่ยของขึ้นเลยโมโหเผาชุดแม่งเลยโว้ยเผาอีกกูชอบมันก็ได้จับซิสเตอร์บีบคอและบอกว่าอย่ามาสั่งสอนข้าหน่อยเลยเฮ้ย สงสารเอาเสื้อไปใส่ไปมันก็ได้วางแผนจะใช้ซิสเตอร์ล่อพวกไอหน่วยที่แปดออกมากระทืบคารังแต่ทีนี้นั่นเองก็ได้มีระเบิดเกิดขึ้นเป็นไอชินระที่ได้บุกฉายเดี่ยวเข้ามากลางดงศัตรูจากนั้นพี่แว่นและผองเพื่อนก็ได้ตามมาติดๆพี่แว่นแม่งก็สั่งให้ชินระบุกเข้าไปช่วยซิสเตอร์ซะจากนั้นแม่งก็ได้กระโดดเหินหาวยังกระจีจ้าจ่าพนมไอพวกลูกกระจอกก็โดนพี่แว่นสอยร่วงเช็ดเลยอาเธอร์มันก็วิ่งมาฟันชาร์จด้วยท่าหาอะไรของมันก็ไม่รู้จากนั้นไอพี่แว่นก็ได้ไล่กาดยิงยังกับมึงเป็นผู้ก่อการร้ายมึงล่อยิงเขาไม่เลี้ยงเลยแม่งก็ได้กระโดดหมุนตัวยิงและ landing ลงมามึงก็คือจอห์นวิกฉบับการ์ตูนเลยล่ะไออาเธอร์ก็ได้วิ่งตามรอยไฟของไอชินระไปตามไปตามมามีลุงที่ไหนก็ไม่รู้สึกตามมากับเขาด้วยตาแก่แกมาทำอะไรที่นี่มันอันตรายนะกลับบ้านไปไถนาเถอะมึงอะไอตาแก่มันก็ได้เอาไอ้ไฟที่ทดลองและวิจัยอัดยาจนมันหลอนยอมมาเป็นพวกด้วย ตัดมาที่ไอหมากฝรั่งก็ได้แอบมาด้อมด้อมมองมองนกขุนทองร้องฮู้และได้ปล่อยหมากฝรั่งลอยออกไปเอาไปกินซะไอเวนทันทีที่หมากฝรั่งแตกออกแม่งก็ได้เกิดระเบิดรุนแรงแสงสว่างกระจ่างแจ้งมันก็ได้พ่นก๊าซไว้ในหมากฝรั่งที่ไม่มีออกซิเจนเมื่อมันแตกออกมันก็จะเกิดปฏิกิริยาระเบิดเถิดเทิงบัดสีบัดเถลิงสำเริงสำลัดใจ มากิก็ได้เห็นแวบๆว่ามันอยู่แถวๆไหน <laughs> แค่นั้นก็เกินพอ ไอ้หมากฝรั่งตายห่าขาดที่และทันใดนั้นสามสาว Powerpuff Girl ก็ได้ออกมาตัดมาที่อาเธอร์แม่งก็ได้โดนไอ้ไฟชาร์จพลังที่มือและยิงใส่มันก็คือร็อกแมนพ่นไฟได้นี่เอง มันก็ได้พุ่งเข้ามาอัดซ้ำเข้าหน้าไออาเธอร์ก็ได้โดนยิงแสกหน้าและล้มลงไปไออาเธอร์ก็ได้พุ่งเหลาเข้าไปและโดนต่อยอัดคางสวนกลับมาหน้าหงายเลยไอไฟก็กำลังจะชาร์จพลังล็อกแมนและจะยิงปิดฉากไออาเธอร์ก็งงว่าเอ๊ะทำไมกูต้องถือดาบข้างซ้ายวะในเมื่อกูถนัดมือขวานี่หว่ามันก็ได้โยนดาบไปมือขวาโยนปุ๊บอูเซมโบเข้าสิงวิ่งเข้าหาไอไฟปั๊บ
試練一戦。
ตัดมาที่สามสาว Powerpuff Girl โดนมากิซัดล่วงเกี้ยง หนูกลัวแย้วชินระก็ได้ฝ่ามาถึงคฤหาสน์ของอีเจนมและตอนที่ห้าก็ได้จบลงตรงนี้ครับ
玩具も痛めを飛ばすもも全部僕にとっての宝物。永遠はないだとないだという僕らは命の火が消えるその日まで歩いてゆけ。